พี่น้อง เห็ดเผิงเขากำเห็ดเผิงเขาจี้ ดอกดำดำ แต่ว่าแกงแซ่บแซ่บพี่น้อง มาเก็บเห็ดอีกแล้วพี่น้อง มาเก็บเห็ด ทางไก่อีกแล้วมื้อนี้ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง เป็นจังใดเห็ดสิออกบ่ มาเมื่อวานนี้ออกหลายคักพี่น้องหมานอยู่เมื่อวาน มื้อนี้ก็เลยลองมาใหม่อีก มาไปเบิ่งนำกันพี่น้อง มื้อนี้สิหมานบ่ มื้อนี้สิเป็นจังใด โอ้นี่พี่น้อง เห็ดปวก ป้าเห็ดปวกพี่น้อง จ้ะ แต่ว่าจะเฒ่าเนาะ เห็ดปวก นี่เห็ดเผิงพี่น้อง เห็ดเผิง โอ้เป็นตาออกดีแต่พี่น้อง แต่ว่าคือบ่เห็น มันครึ้มฝนคือสิตกนี่พี่น้อง ช่วงนี้มันพายุเข้า เฮาก็มาแบบเสียงเสียง มาแบบมาตากฝนเลยล่ะพี่น้อง เฮ็ดหยังน้อนี่เนาะ ส่วนมากสิเป็นเห็ด เห็ดเบื่อ เห็ดละโงกมันสิเกิดน้ำปลาปลาหญ้าจังสิพี่น้อง เนี่ย มันสิเกิดทั่วไปเลย ปลาหญ้า ผลปลาเขาสิไปพี่น้อง ตอนนี้ครึ้มครึ้ม ย่านฝนตกห่ำอยู่ดอกพี่น้อง ตัวนี้อย่างนี้ เสียง แต่เก่ามันก็ออกอยู่แถวนี้แหล้วเนาะ นี่ นี่พี่น้องดอก เห็นบ่
ฝนก็ที่จะติดตก ว่าคนมาดูที่เฮ็ดแดงนี่
จ้านี่เห็นคือกันนี่ ดอกงามงามจ้ะ ดอกงามงาม ฝนเริ่มย่อยแล้ว ฝนเริ่มย่อยป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแล้วพี่น้อง อ่ะ นี่ดอกนึง โอ้มีอยู่เด้ยวน เห็ดแดง อืม นี่พี่น้อง ดอกงามงาม
แดงอีแดงบ่แอะ
นี่
เอาไป
เห็ดแดง
เขาปลาได้บ่เนาะ ขั้นเขาปลาเขาสิได้เฮ็ดละโงกอยู่แถวนั้นได้ ปลาบ่ใหญ่เพิ่นว่าคนบ่มีดอก
นี่เจ้าของเพิ่น กิน ฝนหน่อยก็ลอกปอกแป๊กแล้ว มืดซะแล้วป่า คันฝนตกพี่น้องเอ้ย จังใดละบัด เฮ็ดอีหยัง เสียงกา อากาศบ่อำนวยพี่น้องเอ้ย เข้าป่าย่ำฝนตกเนาะย่ำหนาฝน ฟ้าฝน ตามดวง ตามดวง หาไปอันนี้เฮ็ดอีหยังนี่พี่น้อง เฮ็ดหยังบ่ เฮ็ดแต่เบียร์ เฮ็ดใดเฮาบ่มั่นใจเฮาก็บ่ บ่เอาดอกพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดป่าเนี่ยมันก็เสี่ยง แต่บางเทื่อขนาดเฮารู้จักอยู่มันก็มันก็เบียร์เด้พี่น้อง นี่เฮ็ดอีหยังนี่ ต้องให้รู้จักให้มั่นใจอีหลีพุ่นเด้ จังเก็บ จังเอา เฮ็ดเกิดดีอยู่ แต่ว่าคนก็เก็บหลายพี่น้อง คนหลายคนออกคนเข้าเนาะ มันเป็นป่า เฮ็ดอหย่าง มันเป็นป่าอ่า สาธารณะนะพี่น้อง สาธารณประโยชน์โอ้เฮ็ดปวกเป็นพี่น้อง ย้วน เห็นเห็นเสียเห็นกระสายเห็ดปวกเลยเด้ เออคันคันเห็นอันดอกหนึ่งนี่ดอกบานนี่ มันสิต้องออกอยู่แถวนี้ เพราะว่ากันเห็นดอกบานมันนี่มันต้องมี เห็นดอกบานมันแล้ว อืม กล้าเขาอยู่บ่ป่าเฮา ฝนตก
เห็นหยังล่ะ เห็นหยัง โอ้ยผู้นั้นย่างงับเขาก็ย่างงับมามาแต่ใส่ผู้นั้น
ใส่ เห็นหยังก่อ อืม ฝนลงเม็ด หน่อยปอกปอกแต่เฮากะสู่บ่ถอยคือกันพี่น้อง เฮากะหาคือเก่าโอ้ยเห็ดอีหยังนี่พี่น้องมึงนี่ อืม เห็ดอีหยัง ปาดล่ะ โอ้ยคนเก็บอยู่ โอ้ยคนออกอยู่เด้พี่น้อง เฮ็ดเผิงเขากำพี่น้อง เฮ็ดเผิงเขากำเฮ็ดเผิงเขากี้ ดอกดำดำ แต่ว่าแกงแซ่บแซ่บพี่น้อง นี่เฮ็ดปวกพี่น้อง เฮ็ดปวกน้อย เออมาดอกน้อยเถอะ ดอกน้อยหน่อยพี่น้องเลย
ทางไหนบ่แน่น
ฝนตกห้ามบ้านพี่น้อง
เอาไหม อีก ข้างหลัง ข้างหลัง น่ะน้อย
ฝนตกห้ามพี่น้อง มาเก็บเห็ดก็บ่ได้บ่ได้เก็บแต่ว่าก็พอได้กินอยู่ บ่ได้เก็บปานใดฝนตกก่อน อาสิทาให้ฝนเศร้าอยู่จ้าทำ
ใหญ่ คนบ่เกิดที่ใหญ่บ่ลูก ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ฝนตกห้ามอยู่
อ่ะไปกลับแล้วพี่น้อง